สวัสดีนะครับ พามาชมบรรยากาศที่วัดอำแพงนะครับ กี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเอา เตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อจะขึ้น แล้วก็น่าจะบรรเลงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันเพ็ญเฮอริเทจนะครับ ว่าจะมาฟังเสียงครับยังไม่ได้ฟังเสียงนะ น่าจะอีกสักครู่นะครับ ทีมวันเพ็ญนะครับ ขณะนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ น่าจะอีกสักครู่นะครับ จะได้ ทดสอบเสียงอย่าง ครับเจ้าของน้องฟิล์มน้องโฟร์นะครับ ฝนตกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตกหนักเลยนะครับ น่าจะอีกสักครู่นะครับจะได้ ทดสอบเสียงอีกครั้งนะครับ สองจอนะครับทีมงาน บรรหารอินเตอร์นะครับ ทีมของ วันเพ็ญนะครับ น่าจะได้ทดสอบเสียงอีกครั้งแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังพลังเสียงกันนะครับ